สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคนคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ เป็นวันที่ 3 เดือนกรกฎาคม 2567 นะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันก็ตรงกับวันเสาร์ครับ ขึ้น 8 ค่ำนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันพระนะครับ 8 ค่ำเดือน 8 นะครับเนาะ เอา เฮาก็สิมาให้แนวทางฮานอยกันคือเก่านะครับเนาะ สำหรับแนวทางเมื่อวานก็ถือว่าหลุดไปนะครับ สุยซ้ายสุยขวานะครับ เมื่อวานก็เข้าแต่กาชาดนะครับเนาะ กาชาดเลยสามโตเลยนะครับเนาะ เมื่อวานให้ไปทาง 524 นะครับ มันไปออก 542 นะครับเนาะ เอา ถ้าผู้ใดติดตามแนวทางแอดก็คงสิโชคสิหมานกันไปนะครับ เอา มื้อนี้ก็มาตามกันต่อครับ ก่อนที่เบิ่งคือเก่านะครับเด้อ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์นำ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับเนาะ แนวทางฮานอยมื้อนี้ครับ <coughs> มื้อนี้มีแต่ฮานอยอย่างเดียวนะครับเนาะ ฮานอยมื้อนี้ครับ สายวิ่งสายรูดให้กันคือเก่าครับ มื้อนี้ให้ไปทาง 6 นะครับเด้อ มื้อนี้ให้กันไปทาง 6 นะครับเนาะ เอา สำหรับจับคู่ออกมาให้ครับ ก็ได้แก่ 12 ครับ 12 96 ครับ 96 07 ครับ 07 26 ครับ 26 16 ครับ 16 แล้วก็ 02 นะครับเนาะ ส่วน 3 ตัวครับ ให้ไปทาง 496 นะครับเด้อ 496 กับ 702 ครับ 702 ครับนะ นี่ก็เป็นแนวทางแอดเนาะ เอาตัวเด่นตัวเด็ดครับ ตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ก็ให้กันไปทางเด้อครับเด้อ ทาง 96 ครับ 96 26 ครับ 26 กับ 02 นะครับเนาะ นี่คือตัวเด่น 2 ตัวครับ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวครับ ก็ให้ไปทาง 496 ครับ 496 นะ เอา นี่ก็เป็นแนวทางสูตรแอดคำนวณนะครับเนาะ ผู้ใดมักกะจัดครับ ผู้ใดขัดกะผ่านนะครับเนาะ คลิปนี้ย้ำไว้ก่อนนะครับเด้อ บ่สนับสนุนการเล่นการพนัน ให้เบิ่งแค่เป็นแนวทางเท่านั้นครับผม เอา มื้อนี้ให้โชคๆ หมานๆ คือเก่าแล้วครับเด้อ ได้ทั้งบนทั้งล่างครับ แนวทางย่าเมื่อวานนะครับ เขารู้สึกว่าจะขาด 56 น้อยพุ่นนะครับเมื่อวานเนาะ เอา ผู้ใดติดตามแนวทางของย่าก็โชคหมานกันไปเมื่อวานนะครับ เอา มื้อนี้ก็ให้โชคๆ หมานๆ คือเก่าแล้วครับเด้อ ผู้สุขคนครับ สุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ